สวัสดีค่ะ จาก Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำ สุคุนสุกินีซุปกันซุปเปอร์สุกินีกันค่ะ อันนี้ไว้ทานกับขนมปังแล้วก็ทานเป็นอาหารเช้าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ เราจะหั่นทุกอย่างให้มันเล็กๆ แล้วเราก็เอาไปปั่นไปคั่วก่อนแล้วก็ไปปั่นนะคะ หั่นทุกอย่างแล้วก็ใส่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็คั่วจนหอม แล้วก็นำมาคั่ว เอ่อ โดยใส่เนยลงไปแล้วก็ให้มันมี พอมันมีกลิ่นหอมแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาไปปั่นค่ะ อันนี้เราก็จะมาปั่นกันนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึง เมื่อปั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่หม้อกันนะคะ อันนี้เราก็จะใส่เนยที่เขาผสม เอ่อ ผสมพวก เอ่อ เอ่อ เครื่องปรุงลงไปนะคะ มันเป็นเนยที่ผสมใบ เอ่อ อันนี้เขาเรียก Kräuterbutter นะคะ มันเป็น มันเป็นที่เนยที่เขาผสม เอ่อ เครื่องปรุงลงไปแล้ว เราก็เอาเนยลงไป ไปผัดนะคะ แล้วเราก็เทไอ้ ไอ้ซูกินีที่เราปั่นไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ คราวนี้ก็รอเดือดนะคะ แล้วอันนี้เราก็จะใส่ คนอร์ลงไปหนึ่งก้อนนะคะ หรือเราจะใส่ เอ่อ เป็นคนอร์ของเยอรมันก็ได้ มันเป็นคนอร์ผักนะคะ แต่เราใส่ อันนี้เราใส่รสหมูลงไป แล้วก็รอเดือดนะคะ อันนี้เราก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็สามารถที่จะรับประทานได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ ซูกินีซุปเปอร์ที่เรา เอ่อ ทำแล้วก็ห่อแบบที่บ้าน อันนี้ ชิมเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จาก Oma Thai Channel นะคะ สวัสดีค่ะ